โอ้โหหน้าแหงแน่ดอกนี้ห้าสิบห้าท่านผู้ชมบอกเลยอุ้ยเอาให้งามๆแบบนี้เด้อสู่เด้อโอ้โหมันยังไปได้ต่อกับมงกุฎดอกนี้อีกสิบห้าท่านผู้ชม
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
เยอะเออเออเออยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะอยู่ฟ้า พี เจ แปดแปด กับเกมโรมาทุนวันนี้ห้าสิบทุกคนห้าสิบเจ็ดนะจ๊ะโอเคสุดลักล่อเช่นเดิมเป็ดไปที่ หนึ่งจุดห้า แล้วกันท่านผู้ชมโอ้โหเริ่มกันเลยวายมาวายมาโลมาดอกนี้โอ้โหรับมาเต็มเต็มสามนะผู้ชมวายมา ไม่มีตัวยืน น่าเห็นใจอ่ะอ่าจัดไปที่ สี่จุดห้ายังไงกันครับเออมาแล้วมาแล้วโอเคที่ หนึ่งจุดห้า นะท่านผู้ชมเออจัดไปอ่า combo ที่สองไม่มีกำไรท่านผู้ชม เจ็ดจุดห้า แล้วการวายมาวายวะขวานแตกดอกนี้สวยงามสุดปังปุริเยที่สุดนะจ๊ะที่ สิบจุดห้า บ้างแล้วกันเออโอ้โหบอกเลยว่าเข้มข้นทุนก็น้อยน้อยวันนี้เออจะไปที่องุ่นของเราองุ่นของเราโอ้โหอ่ะ combo ใหญ่ๆยังไม่มาเลยทุกคนอ่ะที่สิบสองเออโอ้โหผิดสูตรนิดหน่อยนะความจริงมันต้องเป็น สิบสามจุดห้า นะท่านผู้ชมแต่ว่าดีงามนะจ๊ะโอ้โหรับมาแล้วเท่าทุน combo ต่อไปจะเป็นกำไรของเราทันทีแต่ยังบอมาโอเคไปที่ สิบสามจุดห้า ของเราดีกว่าเออแตกแตกเพิ่มมาแล้วดอกนี้สวยงามสุดปังปุริเยอ่าดอกต่อไปซียังไงซีไม่ได้สิบห้าท่านผู้ชมโอ้โหหน้าแหงแน่ดอกนี้ห้าสิบห้าท่านผู้ชมบอกเลยอุ้ยเอาให้งามๆแบบนี้เด้อสู่เด้อโอ้โหมันยังไปได้ต่อกับมงกุฎดอกนี้อีกสิบห้าท่านผู้ชม combo ที่สองดูเรื่องกระเบื้องแตกไปแล้วอ่าจัดไป นะตอนนี้กำไรมากำไรมาแล้วโลดอกนี้สุดปังอีกแล้วหกสิบห้าท่านผู้ชม combo ที่สองเอายังไงโอ้โหสิงโตไม่มาสลับที่กันได้หรือเปล่าอ่าโอเคร้อยสี่สิบสองรับมาแบบว่าสองเท่าตัวท่านผู้ชมอย่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ